กล้วยล่อเราจะหมดแล้ว
ปีโป้มาแล้วมามีปีโป้
บิ๊กซีมีปีโป้ด้วย บิ๊กซีมีปีโป้ด้วยเหรอพ่อโอ้ยบิ๊กซีมีปีโป้
ขาเนี่ยขาดิขา
กล้วยนับถอยหลังแล้วนะจูนะ
มาอีกเลย
กล้วยจะหมดแล้ว โอ้ย
ว่ากินกล้วยแล้วก็ไป
ค่ำแล้วนะ
มา
อ้าว
โอ้โห
หลอกเอากล้วยอีกหวีหนึ่งคิดดูก่อนพ่อ
คิดว่าละ
<laughs> พ่อว่าคิดอยู่นั่นแหละอะ จูคิดดูก่อน
มาเร็วมาเร็ว
คิดดูกล้วยไปอีกหวีหนึ่ง ฉลาดนะเราเนี่ยฉลาดนะเราเนี่ย โอ้ยทำไมหนูฉลาดจังเลยลูก แม่วาจะด่าเอานะพ่อจูบอก
บ่ได้หรอก
แม่วาด่านี่ เออเนาะแม่วาด่านะ คิดดูดีๆนะ ว่าบิ๊กซีมีอะไรบ้าง นั่นไงก็บอกว่าบิ๊กซีมีปิโป้เยอะด้วย โอ้บิ๊กซีมีสไลเดอร์ด้วยไปอยู่ไปอยู่พ่อไป อึ๊บอึ๊บ
ยกขาไป ขาไปยกขาไป
อ่ะอุ้มพ่ออุ้ม
ขาไปยกขาไป
พ่ออุ้มเร็ว
ไปขาไปยกขายกขา
ขนาดไหน
แล้วก็ไปบ้าน ใครรู้ไหม ฮะ
พาไปหาแม่ FC ด้วย ไปไหม
ไปบอ
คิดดีๆคิดดูอีกที
ไปหาแมวฟรีด้วยได้กินของอร่อยดิปะ
ไปหาแม่ FC ได้กินของอร่อยด้วย
มานี่มาไปเอาไป
แม่จ๋าบอกแล้วนะว่าคิดดีๆโอ้ ไปละไปละอึ๊บ
เร็วมา ขายกขา
ทหารเอตลอดเลยอ่ะเร็วคิดดีๆบิ๊กซีนะ
ขา
อึ๊บอึ๊บแล้วลูกโอ้ย เร็วเร็วคิดดีๆ
ยกขาเร็วยกขาเร็ว
บิ๊กซีของกินเยอะนะ
ยกขามาอีกยกขามาอีก ไปเร็วมา มายกมา อีกมาอีก ยกขามาเดี๋ยวนี้ขาอีก เดินมาเดินมา
อึ๊บ เก่ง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 โอ้ยเก่งมากเก่งมาก พ่อดันก้นจูหน่อย
ขา
พ่ออุ้มจูแล้วแล้ว ฮึบ
ขาอีก
กระดึบไปอีกแล้ว
เอาอีกเดินไปอีก
อ่ะ กระดึบขาเดียว
มาเร็วเร็วไปไป
ไอ้ฮึบหนึ่งแล้วอีกฮึบหนึ่งแล้ว ไม่ได้ไม่ได้อีกละรอบที่สี่แล้วรอบที่สี่แล้ว
วันนี้เราจะมา พาน้องจู ขึ้นรถนะครับ ไม่รู้ว่าน้องจูจะทำได้หรือเปล่า เราต้องไปดูกันนะครับวันนี้ ไปเลย เอาขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
พ่อจ๋าลุ้นเต็มที่
ไปเลยลูกขึ้นไปไป
วันที่2แล้วนะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องจูเนียร์ Family นะคะพ่อจ๋าไว้ข้างบนนู่นเลยพ่อจ๋านู่นบนหัวเก่งเลย วันนี้เรา
มา
ลงทุนกล้วย10หวี พ่อจ๋าสู้มากเอาพ่อจ๋า
มา
พ่อจ๋าสู้สู้ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า
มา
วันนี้น้องจูจะขึ้นได้ไหมอ่ะ
มาขึ้นทางนี้นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นมาเร็ว
เดินดูก่อน
มาเดินขึ้นมามา
อ่ะฮึบ ฮึบ น้องจูทำได้อยู่แล้ว
ขาขึ้นมาอีกขาขึ้นมาอีก
แม่แม่เชียร์น้องจูอยู่อ้าว อึบ <laughs> ยกขาไม่ขึ้นขามันสั้นเกิน
ขาอีก
ขาสั้นเกินพ่อ โอ้ย
ยกขามาเอาเนี่ย
แม่แม่ลุ้นจนตัวโกงผ่านหน้าจอแล้วเนี่ยอ้าวยัง
เอาไหมเอาไหมลูกเร็วเอาไหม
มาเร็วมาเร็ว
เอาอีกไหม
ฮึบ อึบ ฮึบ เอาขึ้นได้ไหม
ยกขายกขา
พ่อจ๋าช่วยดันก้นหน่อยวะ
มาเร็วมา
เร็วๆเอา
มาเร็วมา
เร็วๆ
เร็วเร็วนะพี่มุ่นช่วยดันก้นมาเอาขึ้นมาอีกยกขายกขา
ไหนพี่น้อย พี่น้อยมาช่วยดันก้นหน่อย
ขาเร็วยกขาเร็วมา
พ่อดันก้นให้จูหน่อย
ยกขาเร็วยกขา
พ่ออุ้มจูหน่อยฮึบแล้วฮึบแล้วคนเก่งแล้ว
มายกขาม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 ายกขามา
อ่ะยังอีก
มาเร็วมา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 เร็วมาเร็วมา มาเร็วมาลูกมา
ยกขาแล้วลูก โอ้ยยังไม่มั่นใจ
มาเร็วมาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา
พ่อต้องดันก้นจูด้วย
มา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  มามาเร็วมา
พ่ออุ้มจูหน่อย
เนี่ยนี่มาลูกมา
คันนี้ได้ไหมพ่อคันนี้ไม่ได้คันนี้มันยิ่งสูงลูก
นี่ขึ้นขั้นนี้ก่อน
คันนี้ยิ่งสูงเลย
มาเร็วมามาดึงมายกขามามาดึงมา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 
พ่อจ๋าลุ้นอ่ะแม่แม่ก็ลุ้นแม่แม่ลุ้นตัวโกงแล้วจู
มาเร็วมาเร็วมา
พ่อดันก้นจูหน่อย
ยกขา
<laughs> พ่ออุ้มจูแล้วแล้ว ฮึบ ดันก้นพ่อ ดันก้น
เอาไหม
โอ้ย จูต้องดันก้นพ่อแหละไม่ใช่ให้พ่อดันก้นจูนะลูก
มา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 
อ่ะเร็ว
มา
เร็ว
มา
เห็นไหมเส้นชัยอยู่ตรงกล้วยนั่น เส้นชัยเราอยู่ตรงกล้วยนะคะแม่แม่วันนี้กล้วย10 หวีจะสำเร็จไหมฮึบ
มา
ฮึบอึบอึบเร็ว
ไปกันไปลูก
พ่อดันก้นหน่อยเร็ว
ไป
อึบ อึบ
ไปลูกไป ตลาดดี
ได้กล้วยไป พลาดอีกแล้ว
มาเร็วมา
พ่อจ๋าพลาดอีกแล้วหวีหนึ่ง เสียไปหวีหนึ่งแล้วนะจะสำเร็จไหมวันนี้
มามามาเร็วมา
ไปแล้วไปกินก่อน เดี๋ยวมาซ้อมใหม่พ่อหมดหวีหนึ่งซ้อมใหม่
ไปเร็วมา มาเร็วมา มาอีกมาอีก ยกขามาขาเดี๋ยวนี้ขานี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ฮึบ เก่ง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 โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
มา
อ่ะฮึบแล้วลูกแล้วกระดึบมากระดึบไปอีก กระดึบไปอีกลูก
อีกมาอีกมาอีกมาอีก
อ่ะกระดึบอีกแล้ว
มาอีกแล้วมา
ฮึบเร็วอ้าว
เอาอีก
ขึ้นได้ขาหนึ่งแล้ว
มาจำ
ขึ้นได้ขาหนึ่งแล้ว
จำจำจำ
เอาแค่นี้ไปก่อนเหรอลูก
จำจำ
อ่ะอีกครับหนึ่งแล้วกระดึบไปอีกแล้ว
มาเดี๋ยวอีก
กระดึบไปอีกแล้ว
เอาอีกเดี๋ยวอีกมา
อ่ะ กระดึบขาเดียว
มา
อ่ะอีกฮึบหนึ่งแล้วอีกฮึบหนึ่งแล้ว
มา
ฮึบอึบ
มันเป็นยังไงนะ
ฮึบกล้วยจะหมดแล้วนะกล้วยนับถอยหลังแล้วนะจูนะ
มาอีกเลย
กล้วยจะหมดแล้ว โอ้ย
ว่ากินกล้วยแล้วก็ไป
จูหลอกกินกล้วยเหรอลูก สรุปว่าพ่อหลอกจูหรือว่าจูหลอกพ่อนี่ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่แหละน้องมาดูแล้วไหนนั่นน่ะ
ไม่กองเชียร์อยู่ข้างบนนุ่น
กองเชียร์ข้างบนน่ะน้องมาดูน่ะ
นุ่นกองเชียร์อยู่ข้างบน
มาเนี่ย
อ้าว จะเดินไปหากองเชียร์แล้ว
มา
ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนนั้นมีกองเชียร์จาก ชาวบ้านนั่งดูอีกอะ เร็วๆสู้ๆ
มาเนี่ย มา
อ้าว
มาเร็ว
ทำไงทีนี้
เร็วมา ไป นะบิ๊กซี่ไปว่าไปซิกบิ๊กซี่เป็นซื้อปีโป้
ไปไหมบิ๊กซีอ่ะไปไหมบิ๊กซี
มา
จะไปไหมบิ๊กซีคิดดูดีนะ บิ๊กซีนะ
เร็ว
มีปีโป้เยอะด้วยนะ ใช่บิ๊กซีมีปีโป้เยอะ มีกล้วยเยอะด้วยบิ๊กซีอ่ะ ตลาดนัดก็มีองุ่นด้วยมีองุ่นด้วยไหมพ่อ
เอางุ่นน้ำ
พ่อว่ามีองุ่นด้วยนะ
งุ่นมีกล้วย
คิดดูดีๆนะถ้าขึ้นรถเป็นน่ะผลประโยชน์จะขยัดจะขนาดไหนถ้าขึ้นรถได้นี่จูคิดดูว่าจูจะ ขนาดไหน
แล้วก็ไปบ้านใครรู้ไหม ฮะ
พาไปหาแม่ FC ด้วย ไปไหม
ไปบอ
คิดดีๆคิดดูอีกที
ไปหาแม่ซีด้วยดิได้กินของอร่อยดิไป
ไปหาแม่ FC ได้กินของอร่อยด้วย
เอาไปเอาไป
คิดดีๆแม่จ๋าบอกแล้วนะว่าคิดดีๆโอ้ ไปละไปละอึ๊บ
เร็วมา ขา
ทหารเอตลอดเลย
โอแมนยกขาหลังขาหลังขาหลังยกมา
ฮึบเห็นน้องหมาอ่ะเร็วคิดดีๆ บิ๊กซีนะ
ขามา
อึบอึบแล้วลูกโอ้ย เร็วเร็วคิดดีๆ
ไปยกขามา ยกขาเร็วยกขาเร็ว
บิ๊กซีของกินเยอะนะ
ยกขามาอีกยกขามาอีกยกขามา
บิ๊กซีของกินเยอะนะพ่อบอกหน่อย
ขาอีกจำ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 
จามเก่งอ่ะวันนี้ได้แค่นี้ละ
โอ้
เก่งเก่งเก่งพ่อต้องบอกว่าบิ๊กซีมีอะไรบ้าง
บิ๊กซีมันมีอันนี้
บิ๊กซีมีอะไรบ้างพ่อ
ปีโป้มีองุ่น
โอ้มีปีโป้มีองุ่นด้วย
มีองุ่นแล้วก็มีลูกพับน้ำ
มีขนมมาฝากน้องด้วยนะ
มาเร็วเร็วเร็วมา
มีปีโป้มาฝากหนาวด้วยนะคิดดีๆนั่งรถเป็นนิจูจะสนุกขนาดไหน คืนนี้คันนี้มันสูงกว่าคันนั้นอีกหมู
มันสูงมันจะเลือกขั้น
โอ้ยจะเลือกคันอีกอะ จะไปขี่คันนู้น
ขั้นมันบอก
จะขี่โฟ วิน
มาค่ะยกขามามาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มามามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมา มาดิเร็ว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  มามามาขึ้นมามามา มาเลยมาขึ้นมามาขึ้นมายกขายกขา
ฮึบ ยกขาเร็ว
ยกขาเร็วยกขาเร็ว
ยกขา
ยกขาเร็วยกขายกขายกขา
ยกขาก่อนฮึบ
มา
<laughs>
อีกมาอีกมาอีกเร็ว
เอา
มาอีกมาอีกมาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้เร็วๆจะได้แล้วเร็วๆ
มาอีกเร็ว มาอีก ยกขายกขามาเดี๋ยวนะ อีกมาอีก
ยกขาเร็ว
ยกมาอีกมามาอีกมา มายกขามา
เร็วแม่แม่ลุ้นอยู่เนี่ยแม่แม่ลุ้นตัวโก่งแล้วจู
เดี๋ยวมา มายกขามายกขามา
สู้สู้ เอาไหม <laughs> โอ
เวลาหัว้ก็ปีนได้
เวลารั้วแล้วปีนได้นะสู
เอาไหมมามามา
งกว่ารถอีก
มาพี่
รถ
เป็นทางพี่เป็นมา
ขี่สบายมากลูก
มาเลยมา ไปตลาดแล้ว
จูกลัวรถพ่อหัก รถพ่อไม่หักหรอก
มาเร็วมา
<laughs> อ่ะรอบที่3แล้ว
จำมาจำมา
รอบที่3แล้ว
มาเร็วมาเร็ว มายกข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 ามา ยกขามายกขายกขามา ยกขามายกขา
<laughs> แม่ยกขาตามจูแล้วจูแม่ยกขาตามจูแล้ว
ยกขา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  ยกขายกขายกขาลูก ยกขา มายกขามา มายกขามายกขามาสูงสูง ยกขามา ยกอ่ะยกอ่ะยกอ่ะยกยก ยกมาเอาไหมเอาไหมมายกขามายกขามา ยกขามา ยกขา
<laughs> แม่ยกขาตามจูแล้วจูแม่ FC ยกขาตามจูแล้วเนี่ยเอา
ยกขา ยกขายกขายกขา ยกขาเร็วยกขาเร็ว
ที่จะคลานเอาเป็นทหารเออีกแล้ว
ขาเร็วยกขายกขา
พ่อเป็นทหารเออีกแล้ว
ยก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 ขาสูงยกขาหลังขาหลังอ่ะยก ยกขาเร็วยกขา ยกขายกขายกขายกยกยกเอาไหมเอาไหมยกขา ยกขามายกขามา
โอ้ย
เร็วก็ได้จริง มายกขา ยกขายกขายกขา ยกขามายกขามาสูงยกขาหลังยกขาหลังมา ยกขาเร็วยกขา
เก่งเก่งเร็ว
ยกขามายกขายกขายกขามา
เก่งเร็วฮึบฮึบเร็วลูกฮึบฮึบเร็ว
ยกขาเร็วยกขายกขายกขาหลังยกขามา
อ่ะทหารเอกแล้วพ่อ
ยกขาเร็วทหารเอง
ทหารเอกแล้ว
ยกขา
คลานเอาอีกแล้ว
ยกขาเร็วยกขาเร็วยกขามา
ฮึบแล้วลูกฮึบ
ยกขามาอึบอึบยกขา
ฮึบฮึบอึบอึบอึบเก่ง
ยกขามา ยกขามา ยกขามายกขา
ฮึบฮึบเร็วฮึบ
อึบอึบยกขายกขา
ฮึบ
ยกขาสูงยกขา
ฮึบเร็วฮึบฮึบ
ยกขาเร็วยกขา
อ่ะทหารเอกแล้ว
ขาเร็วยกขา
คลานเอาอีกแล้ว
กล้วยเต็มเลยดู กล้วยเต็มเลย
กล้วยจะหมดถุงแล้วจู
ขามา มาเดี๋ยวเอานิ่งนิ่งนิ่ง เอานิ่งเอาจำนิ่ง จำ จำเอา มายกขามายกขามา ยกขาขา เร็วลงมา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อีกละรอบที่สี่แล้วรอบที่สี่แล้ว
ไปขา
กล้วยเราก็จะหมดอ่ะ
มา มา
กล้วยเราจะหมดแล้ว
มามา
กล้วยล่อเราจะหมดแล้ว
เออ มีปีโป้มาแล้วมามีปีโป้เร็ว
บิ๊กซีมีปีโป้ด้วย
มาเร็วนะยกขามา
บิ๊กซีมีปีโป้ด้วยเหรอพ่อโอ้ยบิ๊กซีมีปีโป้
ยกขาดิยกขาดิยกขามายกขา
บิ๊กซีมีปีโป้
เดินมามามา มายกขามายกขายกขามาเดินมา
โอ้ย เร็วๆพ่อต้องบอกว่ามีอะไรบ้างอะ
ปีโป้มีปีโป้
มีปีโป้ด้วย
มา
มีองุ่นด้วยได้ไปหาแม่แม่
ยกขึ้นมา
FC ด้วย
ที่ทำดีมา
อ่ะขึ้นดีๆฮึบเร็วฮึบ
มาไปยกขา มาไปดีขึ้นมาดีมามา
เอา <laughs> เอา
เร็ว
กล้วยหวีกล้วยหวีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ
มาเอาไปมามา มาเร็วมา ท่านคืนนี้พ่อให้กินหมดนี้เลยอ่ะ มาเร็วมามามา
คิดดูดีๆนะ
เร็ว
คิดดูดีๆนะ ว่าบิ๊กซีมีอะไรบ้าง นั่นไงก็บอกว่าบิ๊กซีมีปีโป้เยอะด้วย
มาเร็วมามา
สนใจหรือเปล่า
มาเร็วมา
ปีโป้เยอะด้วยนะ โอ้ย <laughs> ก็บอกแล้วว่าบิ๊กซีมีปีโป้เยอะก็ไม่เชื่อ ไปนู่นแล้วใครแม่ รอบนี้มีอะไรนะพ่อ
มีปีโป้มีสไลเดอร์มีแอปเปิ้ลน้ำ
รอบนี้บิ๊กซีมีสไลเดอร์ด้วย
นี่
ไม่เชื่ออีกนะใครแม่ไม่เชื่ออีก
ตาม
ตาม
เดินไป
มีสไลเดอร์ด้วยเหรอพ่อ
ไปไปไป
โอ้บิ๊กซีมีสไลเดอร์ด้วยไปอยู่
ไปไป
ไปอยู่พ่อไป อึบอึบ
ยกขาไป ยกขาไป
อ่ะอุ้มพ่ออุ้ม
ขา ไปยกขาไป
พ่ออุ้มเร็ว
ไป ไปยกขา ยกขา ยกขา ไปยังไงยกขา
อึบอึบ
โอ้แมน อุ้มเลยมาเนี่ย
เร็วๆ
มา
มีสไลเดอร์ด้วย
ขาเร็ว
บิ๊กซีมีสไลเดอร์ด้วยนะฮึบโอ้ยโอ้ย
ช่วยกูไปมา มามา
บิ๊กซีมีสไลเดอร์ด้วย
เดี๋ยวมา
จะไปไหม
มา มาเร็วมา
คิดก่อนขอคิดก่อน ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน
เด็กมาลูก
กินกล้วยจะหมดแล้วบอกว่าขอคิดก่อน ไม่สนใจปีโป้กับสไลเดอร์ที่บิ๊กซีเหรอ
สนใจบ่พี่ปวดได้เลย
ฮะมีสไลเดอร์ด้วยเหรอพ่อ
ฮะ มีสไลเดอร์นะลูก
บิ๊กซีมีสไลเดอร์ด้วยนะ คิดดีๆนะ
มีสไลเดอร์เนาะ
อยู่กับแม่วาอยู่กับแม่วามีแค่นมนะจะบอกให้
มาพี่ฮะ
ไปละ
เดี๋ยวจะไปหาน้องน้องน้อง
ไป จะไปหาน้อง
น้องมาเบิ้ง ไปผมไปขึ้นรถไปขึ้นรถช้างขึ้นรถก่อนไป ไปมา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 
เห็นไหมเขามานั่งเชียร์นะเห็นเบ้า
มามา เขามานั่งเชียร์อยู่นี่
เขามานั่งเชียร์น้องจูขึ้นรถเนี่ย
มา
คิดดีๆแม่วามีแต่นมอย่างเดียวนะ
มาเลยมามามา
บ้านแม่ FC มีขนมเยอะนะ มีกล้วยมีแอปเปิ้ลมีองุ่นด้วยนะ
ไป ไปไป
คิดก่อน คิดกล้วยหมดถุงหนึ่งแล้ว คิดดูกล้วยหมดถุงหนึ่งแล้วแม่แม่ แม่แม่ลุ้นจนตัวจะเกร็งแล้วเนี่ย โจ
ไปเร็วไป
แม่แม่ลุ้นจนแบบ
มามา
เหงื่อท่วมตัวแล้ว อ่ะมาอีกรอบนึง มาอีกรอบนึงถ้าไม่ได้ก็ไว้พรุ่งนี้อ่ะมาเร็วให้โอกาสอีกรอบนึง
โอกาสได้
อ่ะถอย
ไปเที่ยวบิ๊กซี
มีถอยด้วยอ่ะพ่อจ๋าดูมีเดินถอยหลัง มีเดินถอยหลัง
ไปเร็ว
อ่ะมีเดินถอยหลัง
ไปขึ้นมาขึ้นไป มามาขึ้นมา
มีเดินถอยหลัง
มาขึ้นมา
โอ้ยนออ่ะ
ไปไปยกขามายกขา
ฮึบเร็วฮึบ
มายกขามายกขามายกขา
ฮึบ
ยกขายกขายกขาดียกขาดีโมเมนต์ยกขาลุกลุกลุกขึ้นยกขา ยกขายกขา
ยกขาก่อน
ขายกขาโมเมนต์ยกขายกขาบนสูงสูงยกขาสูง บนสูงยกขา
<laughs>
ยกขาแม่ ขานี่เว้ย
ยกขาก่อน จะไปนะไม่ไปเนี่ย
ยกขา ยกขายกขา
ค่ำแล้วนะ
ขา
ค่ำแล้วนะ
ขา
เอา
โอ้โห
หลอกเอากล้วยอีกหวีหนึ่งคิดดูก่อนพ่อ
คิดว่าละ
<laughs> พ่อว่าคิดอยู่นั่นแหละอะ จูคิดดูก่อน
คิดยังดูเนี่ยคืนนั้นคืนฟ้าคืนได้ไหม
เดี๋ยวแม่วาด่านะพ่อ
ได้ครับ
แม่วาด่าแน่เลย
มาเร็วมาเร็ว
คิดดูกล้วยไปอีกหวีหนึ่ง ฉลาดนะเราเนี่ยฉลาดนะเราเนี่ย ฉลาดนะอะ ไหนยัดเข้าไปแล้วก็ไปเอาใหม่ใช่ไหม โอ้ยทำไมหนูฉลาดจังเลยลูก โอ้แม่วาจะด่าเอานะพ่อจูบอก
บ่ได้หรอก
แม่วาด่านี่ เออเนาะแม่วาด่านะ อะ
มาพี่ยังมา
จะไปดูจะไปหาน้องอะ
ไปหาน้องบอก
<laughs> พรุ่งนี้จูขอคิดวันหนึ่งนะพ่อ
ได้เลย
อ่ะ
มาเร็วมา
วันนี้คิดดูก่อน
มาพี่มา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 
กลับบ้านดีกว่า
มา
ไป
ไปหาไป
จะไปหาน้อง
อ๋อ
วันนี้ขอคิดดูก่อน
ไปเร็ว ไปเร็วไปไปไป
อ่ะไป
ไปไปหาแม่ไป มาไปไป ยี่
สำหรับวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะแม่ๆขอคิดดูก่อน ไปถามแม่วาก่อนนะพ่อ จูไปถามแม่วาก่อน จูไป โอ้ยกลับบ้านไปถามปรึกษาแม่วาก่อนนะพ่อ โอ้ยได้ยินเสียงรถพ่อมา ได้ยินเสียงมอไซค์พ่อมา บ้าน
หัวมอไซค์ไปดิ
กลับบ้านเหรอ เอาพ่อจ๋าสำหรับคลิปนี้
นี้ก็ อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เจอกันต่อครับพรุ่งนี้
สำเร็จไหม
ต้องสำเร็จ
พ่อจ๋าว่าพรุ่งนี้สำเร็จแน่นอนวันนี้ขอปรึกษาแม่วาก่อน ไปปรึกษาแม่วาก่อนนะพ่อนะพรุ่งนี้เตรียมกล้วยไว้เยอะๆนะพ่อ โอ้ <laughs>